สวัสดีค่ะ เอฟ ซี มื้อนี้ทองมีสามดาวสิพาพ่อแม่พี่น้อง มาติดตามตัวเลขกับคุณพ่อแซงกับท่านผู้ชมหมองนี้เป็นซอยกับท่านผู้ชม เป็นซอยปั๊มผีลุกปลุกผีนางกับท่านผู้ชม เป็นซอยทางเที่ยวผีทางผีเที่ยวกับท่านผู้ชม คุณพ่อแซงก็ฝันเห็นผีนี่ฝันเห็นทุกคืนกับท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมาผีก็มาบอกเก้าแปดแปดเก้ากับท่านผู้ชม งวดนี้ก็ฝันอีก ฝันเห็นผีมา กลิ่นนี่เหม็นมาก่อนค่ะท่านผู้ชมกลิ่นลอยมาเหม็นมากลิ่นลอยมาเหม็นมาแล้วก็ มีเสียงหมาเห่าหมาหอนค่ะท่านผู้ชม เสียงหมาเห่าหมาหอน แล้วก็ผีมานอนเคียงข้าง มาบอกเลขคุณพ่อแซงค่ะท่านผู้ชม จะเป็นเลขตัวใดเนาะค่ะเนาะก็ไปรับชมกับคุณพ่อแซงพร้อมๆกันค่ะ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทอมีสามดาวนำไปเด้อค่ะ ไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีครับพ่อแซง
อ่าสวัสดี
สวัสดีค่ะพ่อแซง
สวัสดีครับ
อ่าสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ตามด่วนพ่อแซงว่าสัน
ค่ะงวดที่ผ่านมาก็ได้ยินข่าวว่า
งวดที่ผ่านมาได้ตัวไหนครับคุณพ่อ
แปดเก้า
แปดเก้ามันไผมาบอกแปดเก้าครับ
ผีวะ
ผีผีมาบอก
ผีมันมา มาคู่ขึ้นแล้วมาเดี๋ยวไปเกิด
อืม
โอ้ผีอยากไปเกิด
อืม
พี่อยากไปเกิด
ส่งไปเกิดหาหกชีวิตเลย
ส่งแนวแนวไหนครับส่งไปเกิดแนวไหน
มันมาขอไปอยากไปเกิดไปหานี่นะ
ครับ
ไปเกิดมันโตไปเกิดต้องพี่เยี่ยมน้องมันจะไป
โอ้
อืม
สิไปเกิดน้ำพีน้ำนอง
ไปเกิดน้ำพี่น้ำน้อง
ไปอำเภอกับบัวไป ดูมันต้องพี่เยี่ยมน้อง
ส่งไปแล้วหาหกชีวิตแล้ว
อืม
อืม
ใส่วิชาอาคมไปเลยบ่ครับ
มันส่งไปเลยแล้วใจก็ไม่เลย
โอ้เก่งกว่าผี
เออ
ส่งแนวไหนบอกให้ เอฟ ซี ฟังแหน่ส่งแนวไหนใส่ใส่วิชาแนวไหนครับ
บ่ใส่ยัง
เฮ็ดแนวไหนสั่น
บอกว่าอยากไปมันก็มาถามมามาที่ไหนก็ ลิ้นทึงนึงเลย
กินหินมาเลย
ว่าเท้าเออกระทำมึงอยากไปยัง ผมอยากไปเกิดเขาว่า
ผมอยากไปเกิดว่าสั่น
ไม่เกิดแฟนพี่น้องไม่บอกถามมัน
อืม
โอ้ยมุ้ยมันก็มุ้ยมองไงวะ
อืม
ถามมึงนี่มองมันก็มากลัวมันก็แค่บ้าน หัวเขา หัวหัวแต่บวงหัวและงอน เพื่อนตำรวจ เออเพื่อนตำรวจไปเกิดเถอะ
เฮือนตำรวจหลังน่ะ
เพิ่นตำรวจ
เออไปเกิดเพื่อน
โอ้เพิ่นเสียแล้ว
ตายหุงนะ
อืมเฮือนตำรวจก็ตุยหุง
อืม
อืมไปเกิดแล้วบ่ล่ะบาดนี้ตำรวจ
ไปแล้วส่งไปเกิด
ส่งไปเกิดแล้วโอ
ส่งไปเกิด
เกิดแล้
้
แล้ว
วพี่น้องเลยนะดูว่า
ไปเกิดทั้งพี่น้องล่ะ เอามาเอางวดนี่สาบาทนี่
เอาเอา
ผีตัวไหนมาบอก
หัววันที่สิบหกนี่เนาะค่ะเนาะ
งวดวันที่สิบหกนี่ครับ
ค่ะ
ผีมันนี่
ผีผู้หญิง
พี่มิ่ง เพิ่นมาจั่งใดคะ
เออ
มามาหาของฝันนอนอยู่
มาเข้าฝัน
ของฝัน
ครับ
สองตัวเก้าสี่ครับ
ผีผู้หญิงสองตัว
ตัวเดียวเลยนะ
ตัวมาบอกเลขสองตัว
เก้าสี่กับห้าศูนย์
เก้า เก้าสี่ก็หาศูนย์มันเก้าสี่มันขับเลย
เก้าซี่นี่คักเลยบ่ครับ
เออมันขับแต่ว่าหาศูนย์ก็คือขับกันเราระวังนะ
ระวังหมูกัน
เออระวังนะ
แต่มากันฮะเก้าซี่
มาเก้าสี่หาศูนย์อะไร ดำขับเลย
ค่ะ
เพิ่นมาแนวไหน
กำมันคักๆโลด
ผีผีแนวไหนเพิ่นมามาแนวไหนครับ
มาหาซื้อแล้ว มันก็ว่าตัวของตายของตัวหน่อย แม่งบอกสามตัวสามตัวตัวตัวบนตัว มันมันออก มัน หาสามตัวมันสัตว์หมดแล้ว
อันเดี๋ยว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 อันผีผีมาบอกตัวไหนก่อนนะครับงวดนี้
เก้าสี่กับหาศูนย์
เก้าสี่กับห้าศูนย์
ระวังหาศูนย์กับหาเก้าสี่เก้าสี่ ตัวเล็กคน
เก้าสี่ตัวเด็ดเลย
เก้าสี่ตัวเด็ด
เออ
อืม
โอ้
เอาวงกลมไว้แอดมิน
งวดมางวดมันก็เล่น
เดี๋ยวจะ
ฝันเก่าสี่แต่ของก็นำทุกงวดเลย
มาอีหยังอีกมามาอีกมาเอามาให้ เอฟ ซี เบิ่งอีกนะมีหยังอีกบาทนี่ มีวีซ่าอีหยังอีก
เก้าสี่ หาศูนย์
เนาะพอแซง <laughs> อาจารย์แซงตัวนี้เนาะครับพี่น้อง เอฟ ซี เป็นอาจารย์ตัว
มีเก้าสี่
โอ้ เป็นสูตรบ่คะ
แบบเรียกว่า ไม่รู้ว่าอะไรหรอก
เอาสามตัวมาให้ เอฟ ซี เบิ่งครับคุณพ่อ
สามตัว ศูนย์เก้าสี่
โอ้ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
ใส่ใส่มามามาสิมาสิ
ศูนย์เก้าสี่
ตัวนี้เขียนไว้จดโอ้จดเลขไว้ซื่อๆหรอกนี่
ฝันกับตัวดีไว้เลย
อืม เลข
เก้าสี่
ศูนย์สามสอง
อืม
เจ็ดสามศูนย์เก้าห้าหก
อืม
อันนี้ก็ยังนี่เก้าสี่ ห้าเอ้ยยังนี่ สี่ห้าหรือเก้าห้าเก้าห้า
บ่ต้องเอาดอกค่ะบ่าวแอม
ว่าให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งซื่อๆครับ
ค่ะ
เก้าสี่เก้าห้าเก้าหกเก้าเนี่ย
เอานี่ละเลขตัวเน้นๆของพ่อแซงนี่ล่ะค่ะ สามตัวกับศูนย์เก้าสี่เนาะค่ะเนาะ
ใช้เน้นๆเน้นๆวงกลมให้แล้ว
นี่ค่ะเน้นๆค่ะ
ครับ
หางเดียว
มันเก้าสี่มันขับอยู่หมด
เน้นๆหางเดียวเลย
คักเลยว่าเก้าสี่ผีตัวผีผู้หญิงบ่
อ่า ผู้หญิงผู้หญิง
ผีผู้หญิงมาบอก
ครับ เพิ่นมาเฮ็ดแนวใดใส่ครับ
มาหา มากับมันมันก็มาดิ่นนอนเนาะ
มานอนนำ นอนตะคางเลย
นอนเที่ยงข่าวเลย
ผีผู้สาวเลยบ่ครับ
ผู้สาว แม่เขาผู้สาวผู้สาวเนี่ยคนมา
ครับ
พวก
มานอนเคียงข้างแล้วก็บอกเลขบ่คะ
นอนถามเรื่องอะไร เก้าแปดรถ ที่เก้าที่ ครับหาศูนย์ มันมีสองตัวว่าง
อืม
เก้า
เก้าสี่กับห้าศูนย์
ว่างเก้าสี่ เออ
อืม
แล้วสองตัวชื่อมันมีเหล็กข้างล่างข้างบน
อ้าวพอแซงเพิ่นก็เว้าบ่ค่อยชัดปานใดเนาะครับเนาะพี่น้อง
บ่เสียงบ่ดีเลยหรอกกัน
ค่ะ เสียงกับบ่ชัด
แนวแนวเพิ่นก็เป็นคนป่วยล่ะครับพี่น้อง
อืม
แม่นผีผู้เก่าอยู่บ่คะคุณพ่อ
นอนอยู่กับเสื่อนี่ล่ะข้างหลังนี่เห็นบ่เสื่อเพิ่น
ผีที่บอกเก้าแปดแปดเก้าอยู่คะมาบอกเก้าสี่นี่
อืม ก็ เก้าแปด ผีเปลี่ยนอยู่เลยมันมาเราไม่เกิด
ผีมันมาดูบ่ครับแถวนี้
มาแค่พวกมือละ
มาแทบทุกมือเลย
อ๋อ
เออสมันสินมาบ่
โอ้วันศิลมาเลย
อืมมันสินมาโลด
มันสินมันมาหาเลย มาสังเลย
หมาเห่า
มาเฮาเลยบ่ครับ
เออโอ้ย
กินธูปลอยมาเลยบ่คะ
ลูก ลูกเนี่ยมึงเห็น ไม่ได้ดังไม่ได้ทองเลย
กลิ่นเหม็นมาใส่ดังเลย
ครับ
เหม็นเลยเหม็น
อืมอืมอืม
อืม
ครับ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  เอาพี่น้องลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งครับ
อ๋อ
แนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ประจำงวดวันที่สิบหกครับ เอฟ ซี พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะ
อ่า
เก้า อ่ะแคปหน้าจอไว้เลยครับ
ขอบคุณค่ะคุณพ่อขอบคุณค่ะ
อ่ะถือให้ เอฟ ซีเบิ่งคักๆเลยเก้าสี่เนาะครับ
อ่า
นี่นะคะท่านผู้ชมเลขของคุณพ่อแซงค่ะท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมาผีมาบอกแปดเก้าเก้าแปดค่ะท่านผู้ชมงวดนี้มาบอกเก้าสี่กับห้าศูนย์แล้วก็ศูนย์เก้าสี่คุณพ่อแซงนั้นมั่นใจเก้าสี่เก้าสี่บ่พลาดออกแท้เลขเด็ดค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าเลขเก้ากับเลขหกมันโตเดียวกันก็อย่าลืมปีนหัวกันไว้นำแน่เนาะค่ะเนาะเก้าสี่หรือหกสี่ค่ะท่านผู้ชม ประจำงวดวันที่สิบหกค่ะ ก็อย่าเพิ่งฝากไปใส่ค่ะอย่าเพิ่งฝากไปใส่ทองมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะ ไปรับชมของดีพร้อมๆกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี มื้อนี้ทองมีสามดาวได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่หลอด เกจิดังแดนอีสานจังหวัดสุรินทร์ได้มีของดีติดไม้ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ค่ะ เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ค่ะขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าย่างผ่านบ่เข้าร้าน เอาตัวนี้ไปใส่จะได้มีโชคมีลาภค่ะ ซื้อเลขซื้อลอตเตอรี่จั่งได้ถืกไปรับชมเมืองของดีกับน้องเบิร์ดอยู่ข้างในค่ะ ไปรับชมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐาน ให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มาไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับสาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชมหลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชมเบาแอมเราตรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดีลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามีอาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้านเฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอดมานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก
ครับสวัสดีครับ
เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับสำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามีกลับมาหักมาหลงก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้าเว้าหยังก็ให้ผู้สาวผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะแล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อลูบปากสามเทื่อนะครับทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชมข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชมเป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่านเป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวงปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะแอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชมจักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้เกจิอาจารย์นี่ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณมีหลวงปู่คูณแอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่งวัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวยนี่ก็แต่งคือกันนี่ครับผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลงเบาแอมเราทงกับบ่ล่อซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชมแล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเราสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมุ่นต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ